สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องข่าวดารา 9 วันนี้ 4 เมษายน 2568 ล่าสุดนักแสดงหนุ่มชื่อดังรายหนึ่งที่เคยติดตามคิมซูฮยอนบนอินสตาแกรมได้ตัดสินใจเลิกติดตามทุกคนหลังเกิดกระแสดราม่า หลังจากเรื่องอื้อฉาวถูกเผยแพร่ออกมาบรรดานักแสดงที่ยังติดตามคิมซูฮยอนบนโซเชียลมีเดียอย่างเช่นจองแฮอินและอิมชีวานต่างก็ถูกชาวเน็ตวิจารณ์อย่างหนัก ต่อมาอิมชีวานถูกจับได้ว่าได้เลิกติดตามทุกบัญชีบนอินสตาแกรมของเขา ในขณะเดียวกันนักแสดงคนที่เคยติดตามคิมซูฮยอนมาก่อนและกลายเป็นที่พูดถึงเช่นกันคืออันโบยอนซึ่งในวันที่ 4 เมษายนชาวเน็ตสังเกตว่าเขาได้ลดยอดการติดตามในอินสตาแกรมเหลือ 0 0 คน จากข้อมูลของเว็บไซต์ Social Blade ยืนยันว่าอันโบยอนเคยติดตามมากกว่า 120 คนแต่ในวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาเขาได้เลิกติดตามทุกบัญชีทั้งหมด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ